คุณสรายุทธท่าทางยุ่งมากเลยเพราะว่ากำลังรีบปั่น ต้นฉบับ ของหนังสือพิมพ์ E2 อยู่พี่คะหนังสือพิมพ์ E2 เนี่ยมันคืออะไรอะคะ
คมชัดลึกที่ มันจะมีอยู่6กรอบ E2 มันจะเป็นกรอบตั้งต้น ในส่วนของ E2 เนี่ยจะเป็นในส่วนของกรอบภาคใต้
ค่ะ
ภาคใต้ก็ ข่าวเกี่ยวกับภาคใต้ทุกจังหวัดเราจะเน้น
อืม
เราเลือกข่าวที่ เป็นในส่วนของภาคใต้เนี่ยจะวางในส่วนที่เด่นๆเวลาเราส่งหนังสือไปเราจะพับอย่างเงี้ยเวลาวางบนแผงอะ
อืม ค่ะ อืมอืม
กรอบข่าวภาคใต้ส่วนใหญ่ จะเป็นอยู่ส่วนบน
อืมอืม
ก็คือเราให้สำคัญข่าวในพื้นที่
ให้คนอ่านที่เป็นคนภาคใต้เนี่ยได้เห็นเลยว่า
ใช่
เป็นเนื้อข่าวภาคใต้
ใช่
อืม
เพราะเชื่อว่า คนที่อ่านข่าวเขาก็ต้องสนใจเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเขาอะ
อืม ทำไมเราออกจากห้องประชุมมาเนี่ยเราต้องทำ E2 เป็นอันดับแรกเลยอะ
ระบบการพิมพ์แล้วก็การส่ง
อืม ค่ะ
มันต้องไปก่อน เราส่งรถนี่ภาคใต้ไกลมากนะ
อืม ค่ะ
เรือด้วย
นอกจากความสำคัญว่ามันเป็นฉบับที่ส่งไปภาคใต้แล้วเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างอื่นอีกไหมที่แบบ
มันจะเป็นกรอบตั้งต้น
เราต้อง กรอบตั้งต้นที่ว่าก็คือต้นแบบของหนังสือพิมพ์อีก5กรอบนั่นเองค่ะ E3 หรือ3ดาวหนังสือพิมพ์ภาคเหนือ E4 หรือ4ดาวภาคอีสาน E5 หรือ6ดาวภาคกลาง E6 หรือ6ดาวกรอบเช้ากรุงเทพซึ่งขายดีมากที่สุดค่ะและ E1 หรือ1ดาวกรอบบ่ายซึ่งวางขายในกรุงเทพนั่นเองทั้ง6กรอบก็จะต่างกันเฉพาะภาพข่าวและพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งเท่านั้น ตอนนี้เมื่อได้ต้นฉบับ E2 บางส่วนแล้วก็จะทยอยเข้าสู่ขั้นตอนพิสูจน์อักษรหรือการตรวจหาคำผิดที่เรียกว่า proof นั่นเอง ตอนนี้นะคะเนื้อข่าวของหนังสือพิมพ์ E2 ค่ะคมชัดลึก
อืม
ก็ผ่านการ
ได้ผ่านการ proof หรือว่าการพิสูจน์อักษรเรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่หรือว่า ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็จะถึงขั้นตอนที่บอกว่าหน้าตาของหนังสือพิมพ์คมชัดลึกกรอบ2ดาวหรือว่า E2
จะออกมาเป็นยังไง
อันนี้กำลังทำกันอยู่ในเวลาที่เหลือน้อยลงทุกทีทุกทีเนี่ยค่ะที่ Sub Editor นะคะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูว่าเขากำลังทำหน้าตาของหนังสือพิมพ์ฉบับเนี้ย กรอบเนี้ยยังไงกัน
ของคำตอบคือคำถามต่อไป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 